นะครับ รูปแบบที่สามเนาะเราจะเรียกว่า tree recursion tree recursion ก็คือกรณีที่เรามีการเรียกใช้ตัวเองครับ ซ้ำเดิมที่มากกว่า หนึ่ง ฟังก์ชัน แบบ Fibonacci เนี่ยเรียกใช้ทั้งหมด สอง ฟังก์ชันที่อยู่ในตัวเองนะครับที่อยู่ในตัวเองเนาะเราจะเรียกว่า tree recursion ลักษณะการทำงานเป็นอย่างนี้ครับ ในกรณีของตัว Fibonacci อ่ะก็คือสัดส่วนมันเป็นสูตรคณิตศาสตร์ที่ใช้ในการสร้าง golden ratio เราจะเรียกว่าสัดส่วนที่สวยที่สุดในโลก นิยมมาใช้ในการทำงานศิลปะ หรือใช้ในการพอดกราฟทำในเชิงเทคนิคของการพอดหุ้นพวกนี้ครับ ก็นิยมเทคนิคเนี้ยมาประยุกต์ใช้ ลักษณะเราดูของรูปนี้เนาะเป็นแอนิเมชันนะครับของการทำงานของตัว Fibonacci นะคอนเซปต์ของ Fibonacci เราสังเกตเห็นว่าดูอีกรอบนึงเนาะ Start Fibonacci อะครับ เริ่มต้นเลข n เท่ากับ เจ็ด แล้วเราดู call function เนาะเขา call function zoom in เข้าไปเลยเพราะว่า call function ตัวเองซ้ำเดิม จนจะไปถึงเงื่อนไขของฟังก์ชันที่ if n เท่ากับศูนย์กับ n เท่ากับหนึ่งเขาจะคืนค่า return ศูนย์ return หนึ่ง หลังจากนั้นมันจะ return ขึ้นไปข้างบนทั้งหมด จนสุดท้ายเอามา summation บวกกันได้เลข สิบสาม เกิดขึ้น ลักษณะเนี้ยเราก็เรียกว่า recursion นะครับ recursion เนาะโค้ดของการทำงานถ้าอาจารย์ใส่ตัวเลขของ Fibonacci ตัวนี้ครับ เป็น เจ็ด และอาจารย์กด run นะครับ ผลลัพธ์ก็จะได้ออกมาเป็น สิบสาม นะตัวอย่างในการทำงานคือตามแอนิเมชันเมื่อกี้เนาะก็คือเป็นกระบวนการทำของการทำงานของตัว Fibonacci สิ่งสำคัญนะครับ การจะสร้างอัลกอริทึมเหล่านี้ได้ เราต้องเรียนรู้ก่อนเนาะว่า ถ้ามีอัลกอริทึมที่มีอยู่แล้วครับ เราต้องเรียนรู้ก่อนว่ามันทำงานยังไงก่อน เข้าใจปะสมองเราต้องรู้เทคนิคของวิธีการทำงาน step by step ก่อนนะ ไม่ใช่อยู่ดีปุ๊บดึงมาใช้เลยอ้าวมันคิดยังไงเนี่ยไม่ได้เนาะที่อาจารย์บอกว่าการเรียนของ Data Structure and Algorithm อะครับ ไม่ใช่อยู่ดีมาเขียนโค้ดโค้ดโค้ดแล้วเสร็จเลยเนาะอันนั้นมัน general ของการเขียนโค้ดแล้ว หลักการของเราคือเราจะต้องสามารถสร้างอัลกอริทึมหรือเข้าใจอัลกอริทึมที่เราดึงมาใช้ได้ว่าเขาทำงานยังไง มันจะเข้าไปอยู่ในระดับของเซลล์สมอง